สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ผู้เล่นใหม่เนาะ เราก็จะมีตัวละครอยู่ ตอนแรกก็จะมีให้เลือกแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่โค้ดกันนะครับ โค้ดแรกก็คือ x ลบ x หนึ่ง v i i q นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับ โอเคครับ สำหรับโค้ดแรกเราก็จะปลดล็อกตัวละครที่ชื่อ exdash นะครับ โอเคครับ โค้ดถัดมาให้กดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา esc enter นะครับ โอเค จะมีเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับ โค้ดถัดมาก็จะปลดล็อกตัวละคร Mortaccio นะครับ โอเค เรากลับมาหน้าแรกใหม่นะครับ ทีนี้ให้เราพิมพ์ R E L A X E N J O Y L I F E โอเคครับ จะมีเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับ โค้ดนี้เป็นโค้ดที่ใช้สำหรับปลดล็อกด่าน Il Molise นี่นะครับ เอาไว้สำหรับฟาร์มเงินนะครับ ครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรปลดล็อกใช่ไหมครับ มีแค่อาวุธแส้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวโค้ดถัดมาที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ R A N D O M A Z Z A M I นะครับ โอเคครับ โค้ดนี้เราก็จะปลดล็อกเอ่อ Arcana นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย